สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับช่อง Mild Whiskey นะครับผมกลับมาในเกม Royal Casino อีกแล้วนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่กรอกโค้ด พี เอ็ม ซี ขวามือบนนะครับเพื่อรับ หนึ่งแสน ชิปฟรีๆนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นตัวแทนรองจากผมนะครับตัวแทนรองจากผมก็จะได้รับชิปทุกอาทิตย์ฟรีๆเลยนะครับผม ผมตัวแทนหลักก็จะได้รับทุกวันอยู่แล้วนะครับ เอ่อเกม Royal Casino เป็นเกมหารายได้เสริมครับผมเป็นเกมฟรีนะครับไม่ใช่การพนันนะครับผม ผมก็ได้เงินจากเกมนี้เยอะมากเลยนะครับผม เดือนหนึ่งก็เป็นแสนได้นะเพื่อน เกมเนี้ย ผมก็เล่นมาเกือบปีแล้วแหละก็ได้เดือนละสองสามแสนนะครับผม เป็นเกมฟรีนะครับเป็นเกมหารายได้เสริมนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหารายได้เสริมอยู่ผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับผม เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ในลิงก์ผมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม หรือในลิงก์ description ผมใต้วิดีโอผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ กรอกโค้ด พี เอ็ม ซี ขวามือบนเพื่อได้เป็นตัวแทนรองจากผมนะครับเพื่อน เอ่อเกมนี้สามารถแลกเป็นเงินสดก็ได้ครับเข้าบัญชีธนาคารหรือว่า จะแลกแบบบัตร True Money ก็ได้นะครับมาที่ร้านแลกรางวัลตัวนี้นะครับผม ก็จะมีบัตร True Money ตั้งแต่ห้าสิบบาทถึงห้าร้อยบาทเลยนะครับผม หรือถ้าใครอยากแลกเป็นเงินสดก็ได้นะครับผมแต่ต้องมี วี ไอ พี สามขึ้นไปนะครับถึงจะแลกเป็นเงินสดได้นะครับผมเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่มี วี ไอ พี ก็สามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาสอน เอ่อ เกมยิงปลานะครับผมสอนปั๊ม วี ไอ พี ไปในตัวเลยนะครับ มาที่เกมยิงปลาเลยครับผมสอนปั๊ม วี ไอ พี นะครับผม แบบง่ายๆเลยครับ เลือกห้องก่อน แนะนำให้เลือกห้องที่ไม่มีคนยิงนะครับ ที่ไม่มีคนเล่นนะ ยิงเดี่ยวเลยครับผมฉายเดี่ยวเลยครับ ตั้งเป้าไว้สามแสนนะครับวันนี้ ต้องเอาไว้ได้สามแสนนะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะถึงนะครับ <laughs> น่า น่าจะหมดก่อนนะครับดูทรงหมดก็ไม่เจ็บครับเขาไม่รักเจ็บกว่าเยอะครับผม อันนี้ก็เป็นชิปฟรีที่ผมรับมาจากหน้าระบบตัวแทนนะครับผม แบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเป็นชิปฟรีที่ รับหน้าระบบตัวแทนได้ทุกวันเลยนะครับผม เอ่อขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผมบ้านผมมีไก่ครับเลี้ยงไก่ชนอยู่อยู่ครับผมขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ผมก็จะได้เป็นตัวแทนรองจากผมครับแล้วก็จะได้รับชิปฟรีเหมือนผมนะครับผมแต่ตัวแทนรองจากผมก็จะได้รับชิปทุกอาทิตย์ฟรีๆนะครับผมแต่ผมตัวแทนหลักผมจะได้รับทุกวันนะครับผม วันนี้จะมียิงแบบกระสุนคู่นะครับขออภัยเสียงรบกวนนะครับผมบ้านผมไก่เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะตีกินให้หมดครับไก่เนี่ย เสียงรบกวนมากเลยครับผม มาแบบกระสุนคูณสองเลยนะครับผม ไก่ขันอีกแล้ว ตีกินดีไหมเพื่อนเดี๋ยวผมตีไก่กินดีไหมเพื่อน ตีย่างกินแล้วเพื่อน โหไก่ขันอีกแล้ว เสียงเข้าไหมไม่เพื่อนเสียงไก่ผมเข้าไหมไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะตีกันครับ นะ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว เข้าเรื่องเลยดีกว่า นะครับผม ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับกระสุนคูณสองไปเลยนะครับผมจัดไปเลยครับ จะได้เรื่องหรือเปล่าวันนี้ครับผม ดูทรงแล้วน่าน่าน่าจะหมดแล้วผมดูจากทรงอะจริง แต่ดูจากทรงแล้วก็น่าจะหมดนั่นแหละเพื่อน ครับผม แต่กดหยุดกดหยุดนะครับผมไม่ต้องไปแบบ อันนี้แบบกดหยุดกดหยุดเลย เอาได้ได้มังกรแดงตอนไหนเนี่ย อ่าผมลืมดูเพื่อนได้มังกรแดงตอนไหนเนี่ย เอา ผมลืมดูว่าได้ตอนไหนเอ้าได้กบตอนไหนเนี่ย โอ้โหงงเลยเพื่อน งงเลยได้ตอนไหนเนี่ยงงเลยครับ ผมไม่ทันได้ดูเพื่อน ผมไม่ทันได้ดูว่าผมได้ตอนไหนไม่รู้เนี่ย คูณสอง ไปครับผม ไปครับผม ในมายากลเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยผมเคยได้แล้วนะมายากลเนี่ย ส่วนมากมันคือมันให้น้อยครับมันไม่ค่อยให้เยอะเท่าไหร่ นักมายากลอะไรเนี่ย มันให้น้อยครับเพื่อน แนะนำอย่าไปยิงเลยครับเพราะมันมันให้น้อยครับผม ผมดูทรงยังไงก็หมดเพื่อนจริงวันเนี้ย ได้อะไรเนี่ย ดูทรงแล้วแบบ แบบมันไม่น่ารอดนะเพื่อน มันไม่น่ารอดเลยอะ หมดก็ไม่เจ็บครับเขาไม่รักเจ็บกว่าเยอะผม ไปเรื่อยครับผมไม่ต้องกลัวหมดครับไปเรื่อยครับ ผมได้รับชิปฟรีหน้าระบบตัวแทนทุกวันอยู่แล้วครับผม แต่จะหมดจริงเหรอครับวันเนี้ย อ่าหมดจริงครับเพื่อนไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวแจ็คพอตได้กี่แต้มเนี่ยอ๋อสามพันเอง อ่ะงั้นพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเพื่อน พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับผม เอ่อเกมนี้หนึ่งล้านชิปก็เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับผม หรือว่าจะแลกเป็นบัตรทูก็ได้นะครับ ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ